สิ้นหอดคำก็เลยนอน กล่าวถึงองค์ผู้ทอนพอพระอินทร์อยู่ทั้งฟ้า ท่านสิมาลองเจ้าสิอดทนได้อยู่บ่ ท้าวสิลืมคำพอหรือว่าถือยึดมั่นจำไว้มันบ่ไหล พระอินทร์ได้แปลงเพศเป็นขอทาน ได้มาขอนอนเฮือนพองเศร้าอยากกินข้าว เฒ่าขึ้นเศร้าเฮือนแล้วบาดสินอน บาดสินอนจมว่าเมื่อยหลายเด้ เจ็บแข้งขาเฒ่าลาเมื่อยหายให้เมียเฒ่าซอยกำในเปียง พระอินทาสิมาลองเบิ่งว่าใจเฒ่าตุ๊กตาสิอดทนคือคำพ่อสั่งได้บ่ เบิ่งสิลองใจเฒ่านี่บ่นะ อาตุ๊กตาเอ้ย บักหลา บอกเมียเจ้าอีนางหน้าแหลมๆ ถ่ายสีใหญ่ๆ มาบีบขาให้พ่อแน่ๆ อีนางเออ มา มา
ขาใดน้อพ่อตู้
เออ ขาตัวมัน ครับ ครับ เอาขานี่แหละอีหล่า อย่าขาตนงูทำท่าน อย่าไปสูนมาเด้อนางเด้อ หางงูทำท่านอยากกุดจังน้อย
ยามเว้ากันอยากสิแตกเขาก็มึนตาแน่ แนวหลับตาเว้า มันสิอยากได้แต่อีไทยใหญ่ๆ แต่อีไทยสอยๆ เหี่ยวๆ มึงบ่อยากพอ กูสิได้ใส่ชื่อให้มึงว่าบักพับเด้ มึงแทงบ่เข้า คันงอแล้วเขาเอิ้นบักพับ ฮู้บ่
เออ มันลมมันหนาว อาจสิลมพัดไปนำเลย เออ อีนางนี่ก็บีบดีตัวแล้ว เออ มีแฮงละบัดนี้ หลับตาจังหน่อยเนี่ย ตัวคนมีแฮงนี่ให้มื่นตา ปฏิว่าซ้ำกันอีกละ ละบีบให้เฒ่าอีกซ้ำ นำแข้งนำขา เฒ่าบัญชาเมียฮักแต่งตามบ่รอสา ขึ้นขี่บีบขาอยู่เฮือนน้อย เว้านำคนคอย คอยนอ แล้วเว้าใส่สะอ้อย คือดามจังเฮ็ดกัน บางเทื่อนั้นคือเฮือนจังเพื่อนหยุด หยุด เอาหยังน้อมาแม่ออกหน้าแดงๆ เป็นตาฮักแท้ลูกไผบาดนี่มาผู้งามแท้ดอก มีแต่ขนมติ ไอ้รุ่นนี้มันกินขนม บอกว่ามันสิกินแนวน้ำใสๆ บ่รุ่นนี้ เออ น้ำฟองๆ ใสๆ แบบนี้มันจะเชี่ยวได้ข่อยว่า บางเทื่อนั้นคือเฮือนจังเพื่อนหยุด หยุดมาคือจะมีพิรุธต้องนำเมียกูแท้ เต้าสูนแห้งจนหน้าแหล่และเห็นยังดาบจับแล้วถอดดำพร้อมถึงเก่าจังถอย เต้าก็คิดคำคอยเก่าเทื่ออดสา คำบิดาเฮาสอนแน่นอนแต่เตือนเจ้า เที่ยวเอาออก เที่ยวเอาเข้าบ่มีเศร้าตั้งเก้าเทื่อ นอ แล้วจนเหือไข้แตกหน้าขาข้างได้นั่งเอา หลับจนฮอดมื้อเช้าเท้าบ่เกี่ยวทำเข็ญ เต้าเลี้ยวเห็นเมียแพงแต่งยังพาเขาบอกไปปลุกเอาผัวเฒ่าผุนไปปลุกเอาผัวเฒ่าจะบุญมาขึ้นบีบขาให้กัน จะสะอิกสะอ่อยอยู่ไว้มันเป็นตะสั่งเด้อหมู่เจ้านี่ว่าได้ทำตาเขียดได้ผัวกันเลยบอกไปปลุกเอาผัวเฒ่าของนางมากินแน่เมียก็แวะใส่ห้องมองแล้วก็บ่มีเปิดเบิ่งผ้าจังสิพอแต่ตอนทองคำเอิ้นพอนำมาดูว่าตอนคำคุ้มผ้าผัวก็มาดูหน้าสายจรหลุดหนีจากเห็นทองคำห่อไว้ใจเท่าซื่นบานคำโบราณเพิ่นว่าไว้เก่าเถือขันตีหากว่ามีความเพียรความเพียรแน่นอนต้องดีแท้ อดนั้นเป็นของแท้บ่มีแปรเป็นเปลี่ยนเรื่องเกาอดเกาเยือนเตือนไว้ให้มันจำยอดพระธรรมก็มีเก้าเข้าบอนที่เรียนพบถ้าเรียนจบเห็นจริงแม่นดีนะเด้อป่าเก้าพาลานอเก้าล้านเงินคำมีเก้าสั่ง ละมีเก้าบวกมีเก้าวังป่าก็โฮมอยู่ตอนบ่นอนเหล่าอมโน ละองค์พุทโธเฮาสอนไว้ไทยเฮาอย่าแปรเปลี่ยน เรื่องเก่าอดเด้อเก่าเยือนขอเตือนไว้ ให้มันจำเห็นทองคำ โอ้ยละนา สาธุ มอนิเตอร์นี่ อยากฟาวได้มาเสียงมัน มันเป็นกล่องๆเนาะโอเคแต่ว่าข้างหน้าคือสิดีแล้วล่ะ ลดมอนิเตอร์ลงหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ อ่ะบาดนี้ฟังฝ่ายยิ่งซะก่อน
สาวคนงามเป็นว่าไง โอ้
อ้าวแค้นแม่มาบัด
ย ว่าไง
ก็
ครับ
โอ้
ก็มี
กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง
อัครพร แสงบัวเท่านะครับ ได้มาร่วมในการทำบุญ
โกสุมของเฮาในอำเภอเลยค่ะร่วมมาเป็นหมู่บ้านเกิดบ้านแพงพร้อม
200 บาทนะครับมีแม่แมว
แล้วก็
สีอินจัน
ท่านพระครูมงคล
นะครับ
วัดโนนอ่อมแก้วของเฮาเป็นที่พัก
แม่แมวสีอินจัน 100 บาท
มกพักใจเป็นที่พึ่งอาศัยของกลุ่มศิลปินบ่ว่าหมอลำหมู่บ่ว่าหมอลำก่อนบ่ว่าหมอลำสิ่ง
ท่านกำนัน ธุระศรีภูทร นะครับ 500 บาทนะครับ
ถ้ามาในฝ่ายวัฒนธรรม
มีหลายท่านหลายผู้หลายคนนะครับ
ศิลปวัฒนธรรมท่านจะบ่ปฏิเสธจะได้มาอาศัยพึ่งใบบุญแม่นี่โดยเฉพาะมาแต่ไกลๆเดินทางมา
ที่ ได้
เมื่อยแวะเข้ามาเลยตีหนึ่งตีสอง
มาเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าที่เป็นโรงทานกลางนี่นะครับโรงทานกลาง
กราบขออภัยท่านไว้ตั้งแต่หัวค่ำว่าแม่สิไปพักน้ำไปเศร้าอยู่วัดน้ำ
ทางช่องเรียกนะครับวัดสายเทียน
บ่มีปฏิเสธ
ขนมจีน
และโดยเฉพาะ
ขนมจีน50 กิโลพี่น้อง
โน่นบ้านของเฮานี่
นะครับร้านด้านหลัง
แล้วก็โน่นกลุ่ม
ร้านด้านทิศตะวันออกหน้ หลวงพ่อใหญ่ผู้เด้อ
โน่นโอนแก้วของเฮานี่ค่ะ
พี่น้องมีขนมจีนบริการนะครับมีขนมจีนบริการ
ที่ภูมิ เป็นที่พึ่งพาอาศัยของ
นั่งโสภา พรเป้านี่ขนมจีน 50 โล
มนุษย์ของเฮาในคนในรุ่นนี้ได้อบอุ่น
ทางด้าน หน้าหลวงพ่อใหญ่ทางด้านทิศตะวันออก
จนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
มีด้านด้านตะวันออก
ตำบลอื่นบ้านอื่นเพิ่นล้มเสียหายตายเสียจากไปหลาย
มีขนมจีน 100 โลนะพี่น้องนะครับ
ตำบลบ้านเฮาบ่มีทางเลย
อันนี้คือโลกท่านกลาง แล้วก็แม่พิสมัย
นี่ล่ะคือบุญ แม่บุญส่วงได้มาพึ่งใบบุญไปไสก็คิดฮอด
คำแพง นะครับ 2,000 บาทเป็นเจ้าภาพโลกท่านกลาง
ถึงฤดูกาลมาปุ๊บจะคิดถึงทันทีเลย
แม่ท่องทับ อุณยาตาผู้
ท่านก็โทรไปเลย
50เข่ง
แทนที่ว่าแม่เนี่ยสิเป็นผู้โทรมาติดต่อ
พร้อมกับน้ำดื่มอีกอซ่อนพี่น้อง
ขอลำงานเนี่ยปีนี้ก็คือกันเหลืออยู่อีกบ่กี่มือ
ใจกวมใจบุญใจกุศล อยากให้พี่ให้น้องได้กิน
แม่มาเนเด้อ
มีนายจำนงคำแพง
เอาสิให้แม่ไปอีกอยู่บ่บ้านเมืองบ่สิบ่เปิดบ่ท่านพระครู
นายจำนงนี่คือเสียบอย นะครับลาบก้อย 1,000 บาท
บ่ดอก
ร่วมเป็นเจ้าภาพโลกท่านกลางนะครับ
เพิ่นบ่ว่าจังไดมีแต่ผู้เฒ่าเพิ่นจม่คิดฮอดแม่
แม ชวน
อาซ้ำนี่ก็พอใจ
เขา
จักเพิ่นสิให้แม่จักบาท
หอมนะครับ แม่ชวนเขาหอม
จักเพิ่นสิให้แม่จักร้อย
300 บาท
จักเพิ่นสิให้แม่จักพันแม่บ่เคยถาม
คุณสุภาพร
เธอล่ำแล้วไปกราบลาเพิ่นก็ให้ค่าน้ำมูกน้ำมัน
สุวรรณ ข้ามนะครับ สุวรรณข้าม
ปีใดเพิ่นหมานเพิ่น
กับ 200 บาท นะครับ
ไปได้ข้าวได้น้ำมาหลายเพิ่นก็บอกให้ฟังคือปีนี้
ก็คือเป็นเจ้าภาพนะครับ
เมื่อวานนี่เพิ่นโทรไปแม่
ลงท่านกลางนะครับ
ลูกก็มาแต่ไปแพ้เขาไปแพ้เขาสองมือแล้วแม่ก็บ่ได้เคยได้ถาม
แล้วก็มีเม ปอน หน้านอกเขานี่นะครับ น้ำสิง
ว่าพระครูไปแพ้ไสก็บ่ได้ถาม
20 แพ็ค อยู่ทางด้านทิศตะวันออกอันนี้ก็คือล้วนแล้วแต่เป็นลงท่านกลางนะครับพร้อมกับพ่อกำนันนะครับที่ผู้ร้อน
มีหน้าที่คือว่ามาให้ความสุขพี่น้องเฮา ผลสำเร็จของทีมงานแม่บุญสวงคือหยังคือความสุขของพี่น้องค่ะ
สนับสนุนอีก 500 บาทนะครับ500 บาท
พี่น้องอยากฟังก่อนใดที่บ่เปิดบ่ใน
คือ เจ้าภาพลงท่านกลาง
บ่ต้องเกรงใจเด้อแม่เด้อพ่อเด้อเรื่องป่าลุง
นะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่นำ
ลูกเต้าเบิดสุขุสุคนมาจากไกลจากไกลโดยเฉพาะบอสโจ
ปัจจุปัจจัย เงินหรือว่าข้าวเปลือก ข้าวสาร เคียงบริโภคทั้งหลายทั้งมวลที่นำมา
หัวหน้าใหญ่น่ะ เสียโจน่ะบอสโจน่ะจักเพิ่นอยู่บ้านหรือบ่อยู่ลูกน้องเพิ่นที่ติดตามไปนำน่ะ
วัดโน่นแก้วของเฮามื้อนี้ ล้วนแล้วแต่ มีผู้มีใจบุญใจกุศล มีจิตใจอันโอบอ้อมอารี
ไอโบน่ะวัชระน่ะ
มีจิตใจอัน
ไปเลี้ยนล่ำ
สวยสดงดงามต่อพวกมนุษย์ร่วมโลกน้ำกัน
ไปกราบพ่อ พอเจริญแม่บุญสวงได้กว่าลำลองลำล่าลำเตยมา
พี่น้อง ฉันใดกับฉันนั้นพี่น้องทำบุญ
ลูกบ่ได้ไปเป็นเกือบปีแล้วมีแต่โทษขอโทษแม่งานยังหลายเด้อแม่ครับ
ก็ขอให้พี่น้องได้บุญได้กุศลเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
ก่อนลำก่อนได้แม่สิให้ผมแม่จัดไว้ให้ผมโหลดครับบ่เห็นหน้าลูกเป็นปีแล้วค่ะนี่คือความห่วงใยนี่คือความหักความคิดฮอดคิดถึงคิดฮอดเบิดสุขูสุคนอยู่ไกลอยู่ไกลก็ตามเด้อพี่น้องเอ้ยปู่ย่าพ่อแม่พี่น้องเฮาเบิดสุคน อย่าเกลียดอย่าสั่งทีมงานแม่บุญสวงเด้อมีหน่อยมีหลายก็อย่าเว้นให้โทรไปหาคือท่านพระครูเฮานี่ล่ะมีเท่าใดก็เว้าเลยบ่ต้องเกรงใจ นี่แหละคือความหักที่แท้จริงเพิ่งพาอาศัยกันขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สกลโลกนี้ ให้พี่ให้น้องมาพ้นทุกข์พ้นภัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าเป็นไอ อย่าเป็นเชื้อโรคโควิด ให้เว้นให้ไกล ให้มันตกลงน้ำ ให้เปื่อยให้พังไป ให้ไปกับดินฟ้าอากาศ สิ่งใดที่บ่ดีให้ลมพัดผ่านไป สิ่งใดที่ดี สิ่งพี่น้องเฮาต้องการ ให้ฮ่างให้มี เฮ็ดหน่อยให้ได้หลาย เฮ็ดไฟได้กอบ เฮ็ดหอบให้ได้ตาได้บง เฮ็ดเพียงตีนขอให้ขึ้นเพียงตา ขอให้พี่ให้น้องเฮามารวมกัน ผู้ละ 5 บาท ผู้ละ 10 บาท ผู้ละ 100 ผู้ 50 แล้วแต่ไผสิมีศรัทธาค่ะ มาเฮ็ดต้นเงินเข้าถวายพระเจ้าใหญ่เฮา ตอนฉลองก็สิแม่นแม่สวงอีกคือเก่า พระครูท่านบ่ถิ่มทีมงานแม่ จักม่วนบ่ม่วนเพิ่นถือว่าเป็นกลอนตาย กลอนลำที่คุณพ่อทองเจริญเขียนออกมา รีดสมองออกมา มีแต่ปั๊มมาเล่าเรื่องใส่แคนแล้วก็ม่วน พี่น้องคิดฮอดบ่เซา คนให้ลุกปลุกให้ตื่นยามมื้อเช้าแม่นแม่นั่นล่ะแม่เอ้ย ขอให้พี่น้องเฮาโชคดี ขอให้พี่น้องเฮาอยู่กับรางวัลที่ 1 ค่ะ เมิดทุกผู้ทุกคน ขอให้ร่ำให้รวย สาธุ เชิญแม่ มี 5 บาท 10 บาท มี 2 บาท 3 บาท เชิญเลยค่ะ มาทำบุญปีใหม่ ปีเก่าล่วงไปยังบ่ทันนาน ขอให้มีแต่โชค มีแต่ลาภ นอนหลับให้ได้เงินพัน นอนฝันให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้กำเงินล้านเงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายอย่ามาพาน มารฮ้ายอย่ามาข้องมาแวะ ให้มีแต่ความสุข ความสุข ความสุข ความเต็ม ความเต็ม ให้มีแต่ความร่ำความรวย ในทีมงานของเฮาก็คือกัน การปกครองทีมงานระดับท้องถิ่น จักหน่อยก็เคลื่อนไประดับประเทศชาติ เบิ่งเอาบ้านเอาเมือง เบิ่งเอาพ่อแม่ เบิ่งปู่เบิ่งย่า ขอเชิญแม่ มีเท่าใดมาแสดงออกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณลูก